สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ เอะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีเวลาวิ่งหาเพื่อนๆก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงตอนนี้ก็กำลัง เอ่อ มีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เลิกงานก็จะต้องไปพบตำรวจอีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ถ้าเกิดได้ข่าวคราวคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งให้ทราบนะทุกคน เพราะว่าเลิกงาน เลิกงานจันปารีสก็จะไปที่สถานีตำรวจนะคะทุกคน ว่าจะต้องจ้างทนายหรือเปล่า หรือจะยังไงอะไรยังไงนะคะ ยังไม่ได้ทราบข่าวคราวนะคะ ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอะไรคืบหน้า ตอนเย็นจะอัดคลิปนะคะ ทำคลิปบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็มาบอกแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน มีอย่างเนาะ ตำรวจ เอ้ย ทหารนะคะ ทหารยืนเต็มเลยนะคะ ก็เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจเสมอมานะคะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ นอนไม่หลับเนาะ นอนไม่หลับ นอนก็หลับๆตื่นๆนะคะ นี่ก็มางานสายค่ะ มาทำงานสายนะ เพราะว่าโทรมาบอกผู้จัดการเมื่อคืนนี้นะคะ ว่า เอ่อ วันนี้เข้าสายสักนิดนึงอะนะคะ ตอนเย็นก็เลิกงานนี้ก็จะไปกับเพื่อนนะคะ เพื่อน เพื่อนจะมารับนะคะ เพื่อนจะมารับไปที่สถานีตำรวจนะ ก็คงจะไม่มีอะไรมากหรอกมั้งนะคะ ก็รอดูกันนะคะ รอดูตอนเย็น ทำงานค่ะ ทำงานนะ ก็ไม่ได้หยุดงานนะคะทุกคน ทำงานแต่มาสายนะคะ ทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรมากนะคะ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกเนาะ ทุกคน เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ความคืบหน้าความ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ อยู่เคียงข้างเสมอมานะคะทุกคน ก็ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ